อุ้ยอันไหนยี่หร่านี่เหรอ
ใครที่อยากได้อยู่
ดม
เมฆไม่ใช่เหรอที่อยากได้ยี่หร่า
ยี่หร่ายี่หร่ามานี่
ผมมีอยู่
อ๋อไว้นั่นครับ
พวกผัก
อันนี้
เอาพี่แดงอ่ะ ดอกไม้ไปไว้ข้างล่าง
โอ้มีแต่
เดี๋ยวของไว้
ดอกสวย
ใช่
ช่วยลุงพันธุ์นะคะ
ถ้าบ้านพี่เขาเรียกว่ากะเพราช้าง
อันนี้ อันนี้ดอกยังนะ
ใบยี่หร่า
จ้า
ยี่หร่ายี่หร่า
จิ้มลาบเนาะจิ้มลาบเนาะพี่เจนเนาะ
เปานี่เอาไปตั้งไว้ใกล้ๆกับเอ
โอ้ผัดเผ็ด
ไม้หินอ่อน
ไม่นอนใส่
คุณละ
ไหน
โอ้อะ
มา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 
ใส่ผัดเผ็ดนะรสชาติดีนะ
โยนไปเลยได้ไหม
เอาหมดยัง
ป่านนี้มันจะเป็นของหนักเนาะแบบนี้เนาะ
หมดแล้วเหรอ อุ้ยของหนักเหรองั้นขอบาย
บล็อก อีกบล็อกนี่เอา
อืม
ของหนักก็ขอบาย
เอาเรื่องอันนี้เป็นหยัง
เออเออ นั่นแหละ ไว้สะดุด
นี่เอาไว้ด้านข้างนี่นะอ้อมไปนี่อืม
เอาไว้สะดุด
ฮะ
เดี๋ยวลุงพันธุ์ก็จะสะดุดรักอีก
เออเออแถวนั้นอ่ะเออ
เพราะว่ามันต้องกันไอ้นี่ไง มันกันท่อน้ำ
แถวไหนเนาะ
นี่นะคะก็
มันท่อมันจะได้ไม่แตก
เอาขวดโยนใส่ถังขยะไอ้ขวด
ทำการย้ายนะคะ FC ย้ายลงมาไว้ข้างล่างก่อน
อยู่ข้างหลัง ข้างหลัง
นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ปลูกนะคะเนาะขยับขยายออกมาก่อนนะคะ
แต่ว่าขุดลงเลยเดี๋ยวก็ต้องขุดแล้วขุดอีกรู้จักจบนะเพราะว่ายังที่ยังไม่แน่
พ่อไม่ถ่ายเหรอ
ย้ายด่วน หืม
ย้ายด่วน
พ่อไม่ได้ถ่ายเหรอ
มาถ่ายเลย
ลุงพันธุ์สั่งย้ายด่วน
นี่ก็เอาประมาณนี้ก่อน เพราะว่ามันสีได้เคลียร์พื้นที่ อันนี้ผมก็โอ้ยยังไงยังไง
อืม
เอาไม่คนละหลายพี่น้อง
เอามาโลดอะไรเป็นฟืนน่ะ
นี้บอก
อะไรนะพ่อ
ขยะ
รูปโลกก็ยันลงมาโลด
ไหนรูปโลก
นะ
เคลียร์พื้นที่ไป
ไป
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องนะ
มามามานี่
นี่ฟืนแน่
ช่วยกันช่วยกัน
โอ้เด้อไอ้เด้อฟืนไปไว้พุ่นน่ะ
คนละไม้คนละมือ
เอ่อ
เรื่องคนละไม้คนละมือ
อันนั้นก็เอามาไว้รอ
ถ้าสองมือมันจะเสร็จเร็วเกินไปมันจะไม่ครบ
ทำล้างถ้วย
อืม
มันจะไม่ครบแปดนาทีบอก
อืมคนละไม้คนละมือ
เอาคนละไม้คน
อืม
อันนี้ของผู้ใดนี่
ละมือ
แบบนี้
บาทนี้
บัตรบัตรนั่น
แบบนี้ทำอะไร
อาบานละที่นี
บัดนี้
่
ของใหญ่นะทีนี้
ละขอจะเปิดผ้าม่าน
มัน
ของใหญ่
กัน
ที่มันไม่เสมอด้วย มันลาดเอียงมันเดินยาก
งอกมาลง
ตัวนี้หันไปทางไหนเนาะ
ต้องลงข้างล่างหรือเปล่าข้างนอก
เอา
อืม
ผมว่า
ไปตั้งเฮียงกันหน่อย
นู่นน่ะคันนาเลย
ผมว่าเอามาคู่นี่ดีไหม
ไปเอาไปพึ่งก่อนไป
เอากล้องกล้องใครกล้องใครกล้องใคร
ใช่ เดี๋ยวกองไทยบ้านนอกนี่แหละ
มันมวดเออ พี่เฟื่องเอาอันนั้นออก
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ่ะมา
ไอ้ไอ้ไทยแข็งแรงช่วยผมหน่อยผมเจ็บ
ยกเอง มาผมยก
แล้วจับข้างล่างมันหัก
อ่ะช่วยกันสามคน
รอ
จับผมจับของผม
เอาละไปนู่นละ
มาแล้ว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 นะคะชิ้นใหญ่
ระวังลื่นนะ
ๆ นะคะทีนี้
ระวังลื่นนะ
หนักไหมไว้ไว้ตรงข้างหน้าเลยเนาะ
กล้องกล้อง
ไว้ข้างล่างอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเลย
เอาหมุนพี่แดง
ปึ๊บ
นี่นะคะ
เออ
มันก็นั่งได้
เฮ้ โอ้นั่งได้เลย
เออ นั่งได้เลย
จัดที่รับแขกแล้วนะคะ
นี่นะคะ
ลุงพันธุ์จะแต่งงานใหม่
ได้ยินบ่ยายอีกต่อไปก็ไม่มีที่กิน
มีหลายแนวเนาะ
เอาอีกแล้ว ดราม่าแล้ว
จักไม่หยังเนี่ยไม่หยังเนาะ
เอาแล้วบาทนี้
เซ็นแน่เลยลุงพันธุ์เอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เลยนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเที่ยงนะ
นี่แต่หลายแนวเว้าทีเดียวเนาะ
เยี่ยมแล้ว เฮ้ยเนี่ยต้นลำไยเนี่ย
ครับ หวาน
เออหยอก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 
โอ
หยอก้
อิดบล็อกอิดบล็อก
หยอกกันนิดหยอกกันหน่อย
ช่างเรา เออถอยอย่างนั้นแหละ
อิดบล็อกขนเลยอิดบล็อกเลย
อืมช่างดำก็ลงมือทำงาน
ให้มันอันนี้
อีกบล็อกเอาเข้าให้ช่างดำเลย
แล้วนะคะ
จุ่มสามสี่ก้อนน่ะ
อืม
ไหนสามสี่ก้อน
ครับนั่นแหละ
นั่นละนั่นละ
ยี่สิบประก้อนโน่น
เออนั่นแหละเข้าให้ช่างดำข้างในเลย
บอ
สามสี่ก็
สามสี่ก้อนสำหรับไทยบ้านนอก
อ่าต่อไปต่อมาเรามาไล่พ่อพื้นพ่อพื้นก็นอนอยู่นี่
ได้เลย
เรามาแกล้งพ่อ
เอาเลย
พวกนี้ไอ้พวก
ฟื้น
โอ้ย
นี้
มาแกล้งผู้เฒ่า
เอา
มันถึงไม่
แกล้ง
เจ้าเจ้า
ได้นอน
ผู้เฒ่า
เจ้า
นาน
แบบไม่ให้
เชื่อมนะครับติด
ผู้เฒ่าเลยไม่มีที่อยู่เลย
ติดหน้าต่างด้านหลังนะครับ
โอ้
น้องเมฆ
มันถึงไม่ได้ไม่นอนนาน
ไอ้พวกนี้มันเจ้าเจ้าเจ้า
โลดนางโลด
เดี๋ยวเชื่อมวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอนอนร้องไห้พรุ่งนี้นะครับผม
อ้าวคือบ่ซื้อแว่นตามานำไปล่ะ
ฮะ เอาไทยบ้านนอก
โอ้ นั่นดิ
เอาไปทางไหน
อยู่ในร้านนั้นโฮมมันล่ะ
อ๋อจะย้าย
โอ้ยลืมเนาะเอาเพิ่นซื้อมาเลยดิ
อ๋อนั่น
แค่นั้นแหละไม่
เพิ่นซื้อแว่นตาแบบโลกเพิ่นเลยซื้อแว่นตาแบบ
ญาติมันยังมันนี่ครับควร
ซื้อแว่นตาโลมา
เออ
เห็น
อันสามบาทได้บ่
เพิ่นบ่ได้ซื้อแว่นตาอัน
เห็นแล้วเมื่อกี้นี่
ไม่ใส่ถุงมือเหมือนเปลี่ยน
อันนั้นเพิ่นมาซื้อแว่นตาแบบโลก
อ้าว ทีนี้เป็นย้ายอิฐบล็อกนะคะ
เป็นยังบัดนี้ โอ้ยกลับไปกลับมาอยู่
เออเอาตั้งไว้นี่มันจะได้ง่ายหลายต่อ
เอามีจราจรติดขัด
มันจะได้ไม่ย้ายหลายทีเนาะ
จะได้ง่ายหลายตัว
ญาติเพิ่นอยู่ข้างในเพิ่นบ่รอเพิ่นได้ออกมา
โอ้หายใจแตกเนี่ยมาตั้งไว้
เชื่อมข้างนอก
โอ้ยอย่าเว่าหลายพี่เวียก
พี่ก่อน
โอ้
เลย
กี่ก้อนอีกกี่ก้อน
ย
ฮะ
เอาไปหมดเลย
อย่าเตียนเด้อ
มันก็จะเอาไปแล้วเนี่ย
น้ำโดนเด้อ
เออลูกโลกเอาลงมาตั้งไว้ให้หน้าพี่ฟ้า
มันระดับ
โลก
ถังแซดถังแซด
น้ำมัน ไม่มันมันจีบไปซื้อๆ
โอ้
มันไม่ได้ใส่ดอก
ยิงคโลลงไปเลยเหรอ
หมุนเลย รูปโลก
โอ้แตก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 โอ้ย
โอ้ ลงมาแล้วนะคะ
บอกแล้วว่าอย่านอนพักผ่อน
บอกแล้วบอกฟัง
เออตื่นมามันแรงมันดี
เรียบร้อยดีให้ยังบัดนี้
เชื่อมเชื่อม
เตรียมใจโอ้ยเทิง
โอ้โห ทีนี้
เนี่ยตัวนั้นก็
สะอาดตาเลยนะคะ
ขึ้นได้ไปเอานั่งร้านไหม
จะมรดก
เออ ไปไกลๆ
เออแต่ถ้าก็โยนลงไปพุ่นละเดี๋ยวจะไปเคลียร์เอาอยู่พุ่น
อื ม
แต่ของง้างทั้งนั้น
ละ อันนี้เสื้อผ้าเอาไปซักอันนี้
มันเจ็บมือเนาะ
เสื้อผ้านะไปเอาไปซักอันนี้
ใส่ถุง
แนวนางล่างป่วยได้การได้บ้านนอกเลยนี่
หืม
เนี่ย
เออ
เออ
โอ้ได้หมวกมาได้ชายวาสี
ที่นั่งล้างถ้วย
อ้าวได้ได้ของนั่งเล่นอีกแล้วใช่ไหม
นี่ก็บ่เคย
ใช
ครับ
่
เอาแล้วอ่ะพอไปทางไหนล่ะทีนี้
ไปไกลๆ
ว่าจะตื่น
เออพวกนี้เสียงเจ้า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 อยู่
มาเลยพ่อฟื้นเลยแบบไม่ได้นอนเลย
อืมเอาไปเหยียบน้ำเยอะแถวนี้
อืม ไม่ลัง
อืม
มันมาแบบนี้กะ
อ่าอันนี้
อืมแล้วเป็นเป็นพื้นเป็น
โอ้
กั้นอะไรไป
มาละพากันมาแต่เช้าพุ่นเนาะ
เอาจะ ทำประโยชน์ได้นะ
อืม
เออเช้าก็มัว
ทำประโยชน์ได้นะต่อไป
เดี๋ยวให้ฟัง
แต่ทำนู่นทำนี่
ว่าจะเช่าแฟนจะโดน
นี่สะอาดสะอ้านสะอาดหูสะอาดตาแล้วนะคะ
นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเนี่ยอันขอข้อกบเนี่ยเอาไปทิ้งคน
วางไว้นี่ก่อน
อ
สำหืรับคลิปนี้ขอจบ
ม
ดำใช้ไฟแรงนะเชื่อมเนาะ
เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สองร้อยเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin TP Coco นะคะ
ไม่รู้ไฟมันเหมือนกับ
ในนามช่องต้นมี Channel ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
อ๋อมันอยู่ที่ลวดแล้วว่ะสองร้อยกว่าเนี่ยคุณใช้เนี่ย
โลก
เอาไปโหลดคลิปซะก่อนแล้วจะมาใหม่
อืม
เออเดี๋ยวพี่แดงดูให้หน่อยระดับน้ำหน่อย
เออ
ไปโหลดคลิปให้เสร็จแล้วค่อยมาใหม่เด้อ
ได้แล้วนะ
ขยับให้หน่อยดิขยับเข้า ดึงดึงเข้าดิ ต้องดึงเข้ามันถึงจะโอเค
อืมนี่ก็เก็บนะครับ
เดี๋ยวผมเหยียบนะเนี่ย
เก็บตรงนี้
เนี่ยเนี่ยมันจะมีช่องอยู่
อืม
เออนี่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปอีกไปอีก
เดี๋ยวพี่แดงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเหล็กเหล็กสั้นๆให้ผมหน่อยข้างล่างเนี่ย
อ้าวน้ำมันมาจะเสขึ้นหลายแก
ไหน
เอาคือบ่ได้ตักมาปะ
จะมุมวัดไอ้ไม้นะเอาลงมาไว้ข้างล่างพี่ตะมวด
นั่นแหละมันต้องดึงให้ ขอบกันแหละ
หืม
เอาเอามา
ตรงนี้
ใช่
ไว้ทางนี้มาไว้ทางนี้
ก็โอเคแล้วเนาะ
ใช่
เอาเจ้าบ่ได้เอาไว้เหยียบ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
ไปบ่
บ่มันที่บ่ได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น
คุณลองดึงให้เสมอดิ
เอาเอามาไว้ทางนี้
มันไม่
เข้า
เจ้าบ่
นั้น
เข้าเข้าไปอีกนิดนึงนิดนึง
อยากเหยียบบ่ดิ เหยียบมากที่ตม
เดี๋ยวเอาเอาตรงนี้ เอาตรงนี้แหละ
เอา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 จะเอาตรงนั้นก็เอา
มันมันเพราะว่ามัน
เพราะว่ามันเหลือนิดเดียวแล้วนั้นเอง
เอาไว้ให้ละ เดี๋ยวมันแนมฟังถึงอันนั้นดอก
เอา
เอา
ก็ได้คลิปมันก็ไปแล้วเหรอ
ไปละ
เออเพิ่นไปโหลดคลิปก่อนจะหน่อยเพิ่นก็มาใหม่ดอก
โอ้ย โอ้ย
ให้เขามาเอาดูดูๆมันจังแล้วเร็ว
อืม
ระวังมือเด้อช่างดำ ไม่ใส่ถุงมือบ้างอ่ะเชื่อม
โอ้ย
ไม่เผื่อจะหาก็ไม่ทำอะไรเลย
อืม
มันเพราะว่ามันอุดถุงมือ
ทำอยู่ทำทำขยันจะตาย
อืม
นี่มากองไว้บัดนี้
คนอื่นก็ทำกลางวันเราทำกลางคืนก็ได้เออ
ไม่จะเรื่องไงบ้านลุงพันธุ์เพราะว่าให้ไปอยู่ซะ
โอ้ยไม่ต้องเร่งหรอกบ้านลุงพันธุ์แกนอนไหนก็ได้
เออไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหา
เออเอาตามสะดวกเลย
ไม่มีปัญหา แต่ทรมาน
มีแต่ปัญหา